สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้พามาชม Mazda CX-5 นะคะ คันนี้นะคะติดตั้งราวหลังคานะคะ พร้อมด้วยชุดคานขวางนะคะ และก็ roof box นะคะ คันนี้พิเศษมากๆเลยก็คือคุณลูกค้าต้องการราวหลังคาที่เป็นสีดำนะคะ ทางเราก็ได้จัดทำคานขวางพร้อมราวหลังคาให้คุณลูกค้าเป็นแบบสีดำให้เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ พร้อมด้วยกล่องอเนกประสงค์นะคะ ครบคันเลยนะคะ ครบชุดเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยสดงดงามมากๆเลยนะคะ สีดำลงตัวเข้ากับตัวรถเลยนะคะ คันนี้คุณลูกค้า request มาเลยนะคะว่าขอเป็นราวหลังคาสีดำ คานขวางสีดำ ตัวกล่องสีดำนะคะ เห็นไหมคะ สวยสดงดงามมากๆเลยนะคะ ติดตั้งออกมาแล้วสวยงามตามภาพที่คุณลูกค้าเห็นเลยนะคะ ตัวกล่องอันนี้นะคะสามารถเปิดได้ 2 ทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายหรือทางขวานะคะ มีกุญแจล็อกนะคะ แล้วก็เปิดด้วยระบบโชคอัพนะคะหนาแข็งแรงนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก ถ้าสมมติว่าคุณลูกค้าไม่ต้องการใช้กล่องแล้วก็สามารถถอดเก็บได้นะคะ อันนี้เรายังไม่ได้นำแผ่นฟิล์มบนกล่องออกนะคะ ถ้านำแผ่นฟิล์มบนกล่องออกก็จะเงางามเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะตัวรถนะคะ ตัวราวหลังคาก็ไม่ต้องเจาะตัวรถนะคะ สวยงามค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามได้ที่ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ หรือจะสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่าย SCR ทั่วประเทศก็ได้นะคะ ระบุกับทางตัวแทนว่าขอเป็นสินค้า SCR แท้ครบชุดนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้สวยๆแบบนี้ไปครอบครองเลยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรเราจะมาอัปเดตให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ